ลองให้น้องขับลงจากตรงข้างล่างนี้ครับ มันจะไม่ได้สูงมากแต่สำหรับรถนี้มันสูงนะ <laughs> สวัสดีครับวันนี้พบกับ Ikq
บ้าน
Family Fun วันนี้ครับเราจะมารีวิวรถบัง ใช่ครับวันนี้เราจะมารีวิวรถบังคับของพวกเรานะครับ ไม่ใช่รถบังคับนะอันนี้ก็คือรถบังคับของพวกเรานะครับ แล้วเลบอนรู้ไหมว่ารถคันนี้มันขับเคลื่อนตั้ง4 ล้อเลยนะ
ไม่รู้สิเรายังไม่ได้ลองขับดูเลย
นี่คุณก็นี่ดูเขาจะมีบอกด้วยนะ
รีโมทก็อยู่ไหนก็ไม่รู้
รถคันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสเกลนะครับ1/18นะครับ เป็นแบบว่าไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากครับ และรถคันนี้นะครับเขาบอกว่านี่ครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดมันขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันจะทำให้ไปได้ดีขึ้นนะครับ มันมีถึง3แบบเลยนะครับ ทุกคนมันก็ตีลังกาไม่ใช่ผิดด้าน มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะรถของเรานะครับ ก็คือคันสีแดงคันนี้นะ แล้วก็มีรถสีน้ำเงินด้วยนะครับ ที่อันนี้ไม่ใช่ของเรานะครับ แต่มันก็เท่เหมือนกันนะครับนี่ โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้มันก็เป็นรายละเอียดเล็กๆนะครับ ทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลย
เล็กๆน้อยๆนะครับ
มาดูกันว่าจะเป็นยังไงไป โอเคฮะ
โอ้โห ใช้กล้ามอย่างหนักเลย
เย่นี่ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เห็นรถเราแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบ 1.18 เอ้ย1/18นะครับ มันก็จะแบบว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กอะไรมากนะครับ แต่ว่ารถคันนี้ไม่มีรีโมทนะครับ เราต้องถ่ายทุยไม่ใช่ รีโมทมันอยู่ในนี้หยิบขึ้นมาก่อน
อะไร
เนี่ยและอันนี้ครับก็เป็นรีโมทดีมากครับ มันแบบว่าเป็นรีโมทรูปปืนนะครับ แล้วแบบว่าสีมันเข้ากันเลยนะครับทุกคน ถือว่าสุดยอดมากครับนี่ฮะทุกคนเราก็ได้รถมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นรถของเรานะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับสวยมากเลยนะครับ
โอ้โหใหญ่
นี่มันก็ไม่ใหญ่อะไรมากครับ แต่ว่าดูครับทุกคนที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวเอากล่องวางไว้ก่อน อันนี้ครับดูโช้คของมันนะครับ ทุกคนนี่ครับเด้งดีมากครับทุกคนเวลาเหมือนแบบว่ามันตกวางลงมา
โอ้เด้งดีมาก
มันก็จะปึ๊กอย่างนี้เลยนะครับ อย่างดีครับ นี่ครับทุกคนรีโมทของเรานะครับ ก็จะเท่เหมือนรถของเราเลยนะครับเนี่ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะไม่รอช้านะครับ และเดี๋ยวเราจะรถคันนี้ครับไปชาร์จแบตและเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันเลยไป อุ้ยยังโหด ก็จะเป็นหญ้ายาวๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้จะสามารถขับลุยผ่านได้ชิวๆหรือเปล่าปะ บอลไป เฮ้ยทุกคนขับผ่านไปได้อย่างชิวๆเอ้ยฟุกหรือเปล่าเดี๋ยวเอาอีกรอบเฮ้ยผ่านไปได้อย่างชิวๆเหมือนไปทางขรุขระเลยครับทุกคนอย่างดี ว้ายเฮ้ย ด้วยความที่มันเป็นสปริงนะครับมันจะยืดหยุ่นสูงนะครับเดี๋ยวเราจะลองให้น้องขับลงจากตรงข้างล่างนี้ครับมันจะไม่ได้สูงมากแต่สำหรับรถนี้มันสูงนะ <laughs> ลงอะไรหน้ากล้อง เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้รถมันไม่ได้ขับไม่ไปนะครับน้องผมขับไม่เป็นนะครับนี่เดี๋ยวผมขับให้ดูนะครับเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวให้น้องผมแก้มือฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเย้ ผ่านไปได้อย่างชิวๆอีกแล้วนะครับทุกคนโอเคเอารถกลับมา นี่นะครับทำไมมันไม่ขึ้นเนี่ยทุกคนแต่มันผมว่าทำไมล้อหลังไม่ไปนะเพราะว่ามันติดนะครับเนี่ยมันปีนอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเกิดใหญ่กว่านี้ขึ้นได้แบบชิวๆเลยครับทุกคน
เขาเล่นบ้างเด้
เฮ้ย
เกือบแล้วนะครับทุกคนผมว่าเราต้องเอารองเท้ามาอีกขั้นหนึ่งนะครับเอารองเท้าน้องมา
เฮ้ย นี่มันปีนเองเลยครับเนี่ย
ใช่ฮะ เอาไป เอาใหม่ฮะทุกคนไป พร้อมยังผมว่ามันไม่ใช่แล้วมันจะไม่ขึ้นนี่แหละมาไป
เฮ้ย
มันขึ้นแล้วครับทุกคนในที่สุดมันก็ขึ้น เย้ เอาไป คุณนี่เย้ เอามาหนึ่งสองสามเย้ โอ้ย เอามา เย้ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเท่แล้วเอาใหม่ มันเจ็บเลย เย้ ไปได้ครับทุกคนเห็นไหมครับ ตอนนี้น้องผมกำลังจะขับกลับบ้านลงได้อย่างสวยงามแต่ไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวน้องผมกำลังจะขับกลับบ้านไปแล้วนะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งเพื่อจะได้
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก EQ
คลิปใหม่จากคิวเลยวันจะไปไม่ได้วาย
เดี๋ยวผมขับรถไถหน้าเลยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก EQ แล้วไม่พลาดสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย